น้อมกราบนมัสการ พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวจรินรัตน์ชุมฉีด ชื่อทางธรรมน้ำน้อมศีล อายุ สามสิบเก้า ปี เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม จังหวัดนครศรีธรรมราช สวนป่านาบุญสองค่ะ ในเนื่องจากในงานวันอโศกลำลึกเพื่อปฏิบัติบูชา เป็นโพธิบูชา ในวาระ แปดสิบแปด ปี ของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ขอตั้งศีลเพื่อเป็นการปฏิบัติบูชา เพื่อจะให้ตัวเองเพิ่มที่ที่จะได้เพิ่มอธิศีล อธิจิต อธิปัญญา จะทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีสติตั้งมั่น เพื่อจะให้พ้นจากความทุกข์ได้ตามลำดับ และก็ช่วยคนอื่นได้ และจากที่ได้ฟังธรรมะที่ถูกต้องถูกตรงของพ่อครูก็ทำให้ตัวเองมีสติมากขึ้น สามารถใช้ปัญญาที่จะมาแก้ปัญหาให้กับตัวเอง และก็ผู้อื่น เวลาที่จะมีปัญหาหรือว่ามีปัญหาเข้ามาก็สามารถใช้ปัญญามาแก้ปัญหาได้ ตามลำดับตามที่ตามฐานของตัวเอง และสิ่งที่ตัวเองได้นำมาปฏิบัติตามที่พ่อครูได้สั่งสอนมาหรือว่าตามสโลกธรรมของพ่อครูที่มีว่าคนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ ตนเองก็อยู่บ้านก็สามารถสร้างอาหารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนอื่นได้แบ่งปันให้คนอื่นได้กินได้ใช้อย่าง อย่างทำให้เราได้ชีวิตได้มีชีวิตที่ผาสุกได้นำอาหารมากินมาใช้ทำให้ไม่มีพิษมีภัยทำให้ทั้งร่างกายและก็จิตใจเป็นอยู่ผาสุกสาธุค่ะ